สวัสดีครับผมครับช่อง AOK Carbon นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Msx นะครับ ร้อยยี่สิบห้า นะครับ วัยรุ่นทรงเซ็งนะครับ มาดูดูข้างหน้านะครับ เอาอันไหนก่อนวะ ดุมดุมย่อกับล้อนะครับ ดุมย่อซื้อหน้าหลังก็ประมาณ พันพันหกห้าสิบนะครับ พร้อมขึ้นล้อ ก็ประมาณ สามพันกว่านี่แหละครับชุดหนึ่ง จานเบรกก็ เจาะนะครับ สองร้อยห้าสิบ รถสีดำรถสีดำ โช้คก็จะเป็นสปาร์คหนึ่งสามห้านะครับประมาณหกร้อยเก้าสิบครับ แล้วก็อาร์มหนุ่ยเลสซิ่งครับ พันกว่าบาทนะครับ
รถไม่ล้างครับ
มันก็มาดูเบาะนะครับของเอกนาทองประมาณ ห้าร้อยกว่าบาทเนี่ยครับ ต่อไปเราก็มาดูสเต็ปเครื่องนะครับเป็นลูกห้าเก้านะครับ ก็มีหัวเทียนแต่งนะครับ แล้วก็เรือน ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็ตัวกรองใสนะครับ สเต็ปเครื่องนี้ก็ประมาณ สามพันกว่าบาทนะครับ จะไม่ได้เรียนนะครับสเต็ปนี้ แล้วมาดูท่อนะครับท่อ
พอดีว่าจะตายบ้าน
ท่อ ซื้อต่อมาครับ สองพันกว่าบาทครับ สเต็ปเครื่องจะบาทก่อน เราจะไปฟังเสียงท่อหนูลำลูกกานะครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องโอ๊คคาร์บอนด้วยนะครับ นี่ แล้วเนี่ย